GroupOFRL สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เรามาจริงๆแล้วมาทริปอื่นแหละ แต่ว่ามีอะไรนิดหน่อยก็เลยแวะมานะครับ ข้างหลังนี้เป็นหอคอยหนึ่งศูนย์หนึ่ง หอชมเมือง บึงผลาญชัยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่า แต่ว่าก็ ไหนๆก็มาแล้วมีเวลานิดหน่อย เดี๋ยวมาที่นี่กัน เป็นครั้งแรกที่มาร้อยเอ็ดนะครับ สวยงาม ทิวทัศน์ทั่วไป บริเวณนี้ก็คือจุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีเวลานิดหน่อย เพราะว่าจริงๆเราไปทำธุระอย่างอื่น แล้วก็ มีเวลาประมาณครึ่งวันนะ ไม่อ่ะสามชั่วโมง ก็ ลองมาสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของที่นี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่นี่คือบึง ไม่รู้เรียกพลานชัยหรือผลาญชัยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ก็ดูไปตามป้ายก็จะเป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บึงมากับเพื่อนร่วมทริปนะครับ โอ้ อายุเยอะๆกันทั้งนั้นเลย
อายุเยอะ
โอเค ดูวิวดูวิว ดูวิวดูวิว เหมือนอากาศหนาวอ่ะ ที่ก็บรรยากาศดีครับ แต่ว่าร้อนไปหน่อย แต่ดูวิวแล้วสวยดี มีมีเพื่อนร่วมทาง เห็นไหมนั่น โอ้อย่างเท่เลย บุญสับ สวนสมเด็จพระศรีนะพระศรีนครินทร์จังหวัดร้อยเอ็ด ลมเย็นสบายครับ วิวข้างหลังสดชื่น อาจจะแดดแรงไปนิดนึง แต่ว่าวิวสวย เนาะ ฟ้าใส ลมเย็นสบาย ถือว่าแจ่ม
ที่อีสานอ่ะที่เป่าที่เอาไว้ตรงก้าใต้เนี้ยแล้ว
อ๋อใช่ไหม บรรยากาศดีมาก หอโหวดนะครับ แดดค่อนข้างจะแรงมากนะครับ ที่นี่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ บริเวณตรงนี้ก็จะมี บึง แถวนี้ก็เลยเรียกว่าบึงผลาญชัยนะครับ ครั้งที่หนึ่งในชีวิตที่มาที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ เรานะครับ ก็จะเป็นน้องที่ทำงานชื่อ น้องวิวนะครับ ก็เป็นคนจังหวัดอะไรนะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด <laughs> ร้อยเอ็ดนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าบึงผลาญชัยเนาะ
บึงพลาญชัยค่ะที่นี่
จริงๆมันคือพลานชัย
บึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
พระลานชัยไม่ใช่ไม่ใช่ผลาญชัยเหรอ
ค่ะ พระลานค่ะ
อ๋อพระลานบึงพระลาน
บึงพระลานชัย
มันเหมือนเป็นสวน
ใช่
สวนสุขภาพ
จะมีสวนสุขภาพ
ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
แล้วก็จะ ใช่ แล้วก็มีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แล้วก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านหลัง
อ๋อโอเค
แล้วก็นี่จะเป็นบึงพลาญชัย
โอเค โอเค อ่ะโอเคหมุนหมุนหมุนให้พี่หน่อยหมุนหมุนหมุนคือจะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นหอหอ หอโหวดค่ะ
เป็นหอโหวด
หอโหวดค่ะ
หอโหวดโอเค
หอโหวด ร้อยร้อยเอ็ด
เป็นเหมือนกับขึ้นไปชมเมืองได้
ค่ะ ใช่ ชมเมือง ชมทัศนียภาพต่างๆมีฐาน
อ๋อ ทีแรกเห็นว่าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรวะมันไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ขึ้นไปจะใช่ ๆขึ้นไป
อ๋อ อ๋อหนึ่งเป็นร้อยเอ็ด
ขึ้นไปชมวิวข้างบน ขึ้นไปจะเห็นแบบเห็นร้อย
โอเค
ร้อยเอ็ด
อ่าโอเคได้ขอบคุณชาวร้อยเอ็ดน้องวิวครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หอโหวตนะครับ หอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งทีแรกนึกว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรร้อยเอ็ดนั่นเอง
ร้อยเอ็ด
มีเวลาแค่นี้นะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวร้อยเอ็ดนะครับเขาเรียกว่าบึงพลาญชัย บึงพลาญชัยนะไม่ใช่ผลาญชัยนะ บึงพลาญชัยเนาะส่วนข้างหลังคือหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือร้อยเอ็ดนั่นเองนะคงจะมีเวลาพามาชมแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราอาจจะได้ขึ้นไปบน หอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งกันอีกสักทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาแค่ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ